วันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องกฎความปลอดภัยของปืนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าในประสบการณ์ที่ผมสอนยิงปืนมาเนี่ยมีหลายท่านเลยนะครับเนี่ยก็พลาดเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะฮะหรือว่าแม้แต่มือเก่าบางครั้งก็ยังมีเผลอเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องนี้กันครับกฎข้อที่1นะครับคือให้สั่งสมองเราไว้เลยนะครับว่ามีกระสุนเนี่ยโหลดหรือบรรจุอยู่ในรังเพลิงของปืนเรานะครับผมซึ่งถ้าเราคิดไว้แบบนี้ตลอดนะครับเวลาเราจะหยิบจับปืนเราจะจับด้วยความระมัดระวังนะครับหรือเวลาที่เราไม่แน่ใจนะครับจริงๆถึงแม้จะแน่ใจอ่ะก็ต้องเช็คครับว่าเช็คว่าโอเคฉันจะเก็บใส่กระเป๋าแล้วนะหรือฉันจะเอาเก็บเข้าซองแล้วนะก็ต้องไม่มีกระสุนบรรจุหรือว่าโหลดอยู่ในรังเพลิงโอเคไม่มีเคลียร์ลั่นไกทิ้งแล้วก็เก็บนี่ครับจะได้ไม่ต้องเผลอลั่นใส่ใครนะครับ กฎข้อที่2นะครับคือไม่หันปากกระบอกปืนไปในทิศทางที่ไม่ต้องการจะยิงนะครับเราจะต้องหันปากกระบอกปืนนะครับไปในทิศที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยตากล้องอยู่ข้างหน้าผมนะครับผมไม่ได้หันไปหาแบบนี้นะครับผมยิ่งถ้าเป็นอันนี้เป็นการสาธิตเนาะแต่ถ้ายิ่งเป็นการฝึกซ้อมยิ่งในสนามยิงปืนยิ่งแล้วใหญ่นะครับคุณไม่สามารถหันปากกระบอกปืนกลับหลังหันไปที่ในสนามหรือว่าในแนวที่มันเกิน180องศาตรงนี้ได้ไม่งั้นโดนไล่ออกจากสนามทันทีเพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ ข้อที่3นะครับคือห้ามเอานิ้วเข้าโก่งไกปืนจนกว่าเราจะพร้อมจะยิงถึงจะเอาเข้าได้อย่างนี้นะครับผมข้อนี้ผมคิดว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยเพราะว่า ตราบใดที่นิ้วไม่เข้าโก่งไกนะครับปืนก็ไม่ลั่นนะครับถึงแม้ข้ออื่นมันพลาดไปเนี่ยถ้านิ้วยังไม่เข้าโก่งไกปืนก็ยังไม่ลั่นก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับมือใหม่นะครับหลายคนที่ผมสอนเนี่ยผมสังเกตเลยว่ามือใหม่เนี่ย จะเผลอเอานิ้วเข้าโก่งไกในครั้งแรกที่จับปืนตลอดเลยเพราะว่าร่างกายเราอะธรรมชาตินิ้วเราจะโก่งงอแบบนี้นะครับเวลาเราปล่อยสบายๆมันก็จะเข้ารับเข้ากับโก่งไกพอดีเพราะฉะนั้นเราต้องฝึก นิ้วเราให้อย่างนี้นะครับเอาออกมาเลย ตึ้งอย่างนี้แบบนี้นะครับไม่เอาเข้าเด็ดขาดครับผม ข้อที่4นะครับคือให้มั่นใจว่าเป้าที่เราจะยิงคืออะไรและมีอะไรอยู่รอบๆหรือข้างหลังของเป้านั้นๆนะครับผมข้อนี้ต้องอธิบายยาวนิดนึงนะครับก็ถ้ายกตัวอย่างเป็นการต่อสู้จริงนะครับสมมติมีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านเรานะครับเราจะยิงเข้าใส่คนร้ายนะครับเราก็ต้องฉุกนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยบังเอิญว่า ถ้าเรายิงเข้าไปเนี่ยข้างหลังคนร้ายเนี่ยเป็นห้องนอนลูกเราสมมตินะครับ แล้วถ้าลูกเราได้ยินเสียงการต่อสู้ของเราอาจจะลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วผนังเป็นผนังมวลเบาลูกกระสุนอาจจะทะลุคนร้ายแล้วก็ไปโดนลูกเราได้อันนี้เราก็ต้องพึงระลึกไว้นะครับถ้าในกรณีของการใช้สนามยิงปืนนะครับเขาก็จะมีกฎนะครับว่าก่อนที่เราจะยิงเนี่ยมีการตั้งเป้าในสนามเนี่ยมีการ set up ในสนามมาตั้งเป้าให้เราเนี่ยเรายิงได้จริงๆแล้วหรือยังรอบๆเป้าเราเนี่ยมีคนเดินไปเดินมาหรือยังมีคนค้างอยู่ใน field ที่ไว้ตั้งเป้าไหมนะครับถ้ามีเนี่ยยิงไม่ได้นะครับเพราะเขาอาจจะโดนลูกหลงได้นะครับให้เข้าใจนะครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรและมีอะไรอยู่รอบๆหรือด้านหลังนั้น